เช็คสิทธิพิเศษ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำเดือนเมษายน 2564 วันที่ 1 เมษายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ประจำเดือนเมษายน 2564 รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรในเดือนเมษายน ดังนี้ 1. วงเงินสำหรับซื้อสินค้าสำหรับเดือนเมษายน 2564 วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค จะได้รับเงิน 200-300 บาทต่อคนขึ้นตามหลักเกณฑ์ในแง่ของรายได้ วงเงินนี้ไม่สามารถกดเงินออกมาเป็นเงินสดได้ เพื่อนำไปใช้ซื้อของใช้จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิต ซึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปีได้รับเงินช่วยเหลือ 300 บาทต่อเดือน ผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาทต่อปีแต่ไม่เกิน 100,000 บาทจะได้รับเงิน 200 บาทต่อเดือน 2. ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะ โดยจะได้ ซึ่งวิธีการใช้วงเงินนี้คือการรูดบัตรหักค่าใช้จ่ายได้ทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้าและบขส.โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งทั้งนี้มีข้อกำหนดว่าสำหรับค่ารถเมล์ขสมก.และรถไฟฟ้าใช้ได้เฉพาะสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพมหานคร และ 6 จังหวัดปริมณฑลเท่านั้น ได้แก่ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครปฐม สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา 3. ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สิทธิส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มได้รับ 45 บาทต่อ 3 เดือน ซึ่งต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น 4. ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ จะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ซึ่งจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด โดยเมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตรในวันที่ 18 เมษายน 2564 โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 5. ส่วนลดค่าไฟฟ้าส่วนลดค่าไฟฟ้าผู้ถือบัตรคนจนจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อย พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ 230 บาทในวันที่ 18 เมษายน 2564 โดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ 6 ผู้พิการที่ถือได้เบี้ยผู้พิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ 800 บาทต่อเดือน ทำให้ในเดือนเมษายน 2564 จะได้รับเบี้ยผู้พิการเพิ่มเป็น 1,000 บาทต่อเดือน ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยกรมบัญชีกลางได้กำหนดวันจ่ายเบี้ยความพิการเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนต่อๆไปประมาณวันที่ 22 ของเดือน โดยมาตรการนี้มีตั้งแต่พฤศจิกายน 2563 กันยายน 2564